สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับหงอีกแล้วนะคะ กับช่องหงฟ้า Channel นะคะ กับสาวใต้ถิ่นอีสานคนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้ววันนี้ หงไปเจอ เมนูอีสานมาอีกแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือ ตึงตึง ลาบเป็ดค่ะ เห็นเขาบอกว่าลาบเป็ดนะคะ แต่ก็คล้ายๆหมูสับ ไม่รู้ว่าลาบเป็ดหรือลาบหมูนะคะ ผมก็ลองซื้อมาชิมดู เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ แต่ดูจากสีแล้ว เหมือนน่าจะเผ็ดมาก คนที่นี่ทานเผ็ดมาก คือถ้าไม่บอกว่า ไม่เอาเผ็ด น่าจะได้มาเผ็ด เหมือนกัน นี่มาลองดู ว้าวว้าวว้าว ลาบเป็ดแซ่บๆจ้า ลาบเป็ดยั่วๆจ้า เผ็ดมาก เผ็ดจริง อันนี้ลาบเป็ดนะคะ ก็ผมก็มีหมูทอดด้วย ผมทอดหมูไว้นี่ เป็นหมูทอด กินคู่กับ ลาบ อุ๊ย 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 กับข้าวมื้อแรกของวันนี้ อร่อย มีลาบต้องมีข้าวเหนียวค่ะทุกคน กินลาบกับข้าวเหนียว แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันคล้ายลาบหมูนะคะ เพราะว่ามันสับมาให้ด้วยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นลาบหมู แต่เขาบอกว่าเป็นลาบเป็ด ก็เลยอยากลองซื้อมาชิมดู เผ็ดจริงๆ เผ็ดมาก คือช่วงแรกๆที่หงมาอยู่อีสานใช่ไหม เวลากินข้าวเหนียวหงต้องกินแบบเนี้ย นี่สมมติว่านี่ข้าวเหนียวใช่ไหม ก็ต้องมีส้อม จิ้มไปที่ข้าวเหนียว แล้วก็จุ่ม ก็กิน แต่ปัจจุบัน ส้อมไม่ใช้แล้วค่ะ ใช้มือ เริ่มชิน เพราะว่าเมื่อก่อนอะ ที่บ้าน คือทุกครั้งที่บ้าน คือเวลากินอะไรคือต้องใช้ช้อนกลาง แม้กระทั่งกินแค่กับที่บ้าน กินข้าวกับที่บ้านก็ต้องมีช้อนกลางทุกอย่าง ก็ไม่ชิน มาอยู่ครั้งแรกไม่ชิน เพราะที่เขาใช้มือ แม้กระทั่ง กินอะไรนะ กินน้ำซุป ก็จะเอาข้าวเหนียวปั้นๆไปจุ่มน้ำซุปอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนไม่ชิน เดี๋ยวนี้ เริ่มชินแล้วค่ะ แล้วก็มันได้ฟีลคนละแบบกับที่บ้าน หงอ่ะจะหัดกินอาหารอีสานแปลกๆให้ได้มากที่สุด อันเนี้ยมันเป็นคลิปแรกๆเลยหงอยาก เอาว่าลองแบบอาหารแบบเบสิกไปก่อนอาหารธรรมดาธรรมดาก่อนเป็นขั้นมาทีละสเต็ปสเต็ปสเต็ป ไม่รู้ว่าจะ กล้ากินมากน้อยแค่ไหน เอาจริงอยากลองพวก ลาบดิบซอยจุแต่ยังไม่กล้า เดี๋ยวหงอ่ะจะชิมไปทีละขั้นตอน หัดไปทีละนิดเอาแบบ อาหารธรรมดาธรรมดาก่อน หมูทอด อันนี้เป็นหมูสไลด์ทอดนะคะ หงซื้อมาทำซุกี้มันเหลือก็เลยทอด อร่อย ทุกครั้งที่กินอะไรแล้วถูกปากคือมันจะมีความสุขเนาะ คือใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้หงน้ำหนัก 44 นะคะ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆ คลิปต่อๆไป หงจะน้ำหนักเท่าไหร่ เพราะอาหารที่นี่อร่อยจริง แต่หงกินเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่ก็อยากลอง เพราะว่าหงเป็นกระเพาะอักเสบ ข้าวเป็ดอร่อยอ่ะ แต่มันก็ยังมีกลิ่นสาบ เขาเรียกอะไรอ่ะ กลิ่นเป็ดอะค่ะ ยังมีรส ยังมีกลิ่นเป็ดอยู่อีกนิดนึง ก็จะคล้ายๆกลิ่นสาบอะค่ะ อร่อย ใครยังไม่ได้กินข้าว ขอให้หิว ใครเห็นคลิปนี้ตอนกลางคืน ขอให้ลูกไปต้มมาม่า หมูทอดยั่วๆจ้า ฟิน อร่อย มีความสุขกับการกิน เผ็ดมาก น้ำมูกอร่อย เป็นคน เมื่อก่อนอะหงกินเผ็ดมากตอนเด็กตอนเด็กๆอะค่ะ หงจะกินเผ็ดมากแล้วกินเปรี้ยวมากจนเข้าโรงพยาบาลอะประมาณ 2-3 รอบจำได้แม่ พาเข้าโรงพยาบาลประมาณ 2-3 รอบจนเป็นกระเพาะอักเสบ หลังจากนั้นก็เลยกินเผ็ดมาไม่ได้เลยกินอาหารรสจัดไม่ค่อยได้ เนี่ยพอขึ้นมาที่เนี่ยค่ะถึงจะได้เพิ่งจะเริ่มทาน มันอดใจไม่ไหวจริงๆแต่ทุกครั้งที่กินเข้าไปคือปวดท้องค่ะหลังจาก ที่กินเข้าไปแล้วนะแต่ก็ กินนานๆที รู้นะ ว่าดูอยู่ หิวใช่ไหมล่ะ มันได้อรรถรสในการกินมาก หมดเกลี้ยงเรียบร้อยค่ะทุกคนเหลือแค่หอมเพราะผมไม่กินหอมนะคะ อิ่มมาก ไม่รู้จะพูดยังไงเริ่มหลงรักอาหารอีสานแล้วค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ ถ้าใครมีอาหารอีสานอะไรแปลกๆ แปลกสำหรับหงก็ได้นะคะ ไม่ต้องแปลกสำหรับทุกคน เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าหงอ่ะไม่เคยทานอาหารอีสานเลย แนะนำมาได้นะคะ เดี๋ยวหงอ่ะจะไปสรรหา มาลองชิมดูค่ะ ไม่ว่ามันจะ หายาก หรือว่าหงไม่กล้ากินแค่ไหน เดี๋ยวหงจะลอง ค่ะ ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้น ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หงด้วยนะคะ คลิปหน้าหงจะหัด กินเมนูอะไร รอติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ